สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน เกี่ยวกับคิวสัมภาษณ์ของสถานฑูตอเมริกาในประเทศไทยนะคะ เนื่องจากว่าพี่มดก็ได้รับคำถามมาจากหลายช่องทางทั้ง inbox ทั้งคอมเมนต์ในช่อง YouTube ด้วยนะคะว่ามีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่ยังคงรอคิวสัมภาษณ์จากสถานฑูตอเมริการอนานมากแล้ว หลายเดือนแล้วจะเป็นปีแล้ว เมื่อไหร่เคสของเราจะได้สัมภาษณ์นะคะ ในคลิปนี้พี่มดก็จะมาชี้แจงรายละเอียดนะคะลำดับความสำคัญที่สถานฑูตอเมริกาเนี่ยเขาจะจัด priority ว่าเขาจะสัมภาษณ์วีซ่าประเภทไหนก่อนนะ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการจัดลำดับคิวสัมภาษณ์ของ Immigrant Visa หรือวีซ่าถาวรเท่านั้นนะคะ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าวีซ่าถาวรเนี่ยมันก็จะมีหลายประเภทมากๆ และ category ที่ใหญ่ที่สุดก็คือจะเป็น Family Based Visa นะจ๊ะ โอเคละ พี่น้องท่านไหนนะคะที่รอสัมภาษณ์วีซ่าแต่งงานวีซ่าคู่หมั้น วีซ่าที่พ่อแม่พี่น้องขอให้ คือบางคนก็ขอวีซ่าให้พ่อให้แม่ บางคนก็ขอให้พี่ให้น้องนะ และก็จะมีวีซ่าทำงานหลาย ๆ ประเภท ไม่ว่าจะเป็นO L หรือว่าจะเป็นH1B หรือว่า E เขาเรียกว่าอะไร EB ต่าง ๆ เนี่ยนะจ๊ะ และรวมไปถึง Green Card Lottery หรือว่า Diversity Visa ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้นะคะว่าใคร มีสิทธิ์ที่จะได้คิวสัมภาษณ์ก่อนจ้ะ ข้อมูลที่พี่มดจะเอามาแชร์วันนี้พี่มดเอามาจากกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนะคะ จากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า travel.state.gov นะคะ ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูได้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวพี่มดแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะคะ กดลงไปดูได้นะจ๊ะ ก็ข่าวนี้เนี่ยหลายคนทราบแล้วนะ มันเป็นข่าวที่ออกมาเมื่อเดือนที่แล้วหรือประมาณ 30 เมษายน 2021 ที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่ยังไม่ทราบข่าวนี้ พี่มดก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนรู้นะคะ พอเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแล้ว เราก็เข้าไปดูที่ US Visa News นะคะ มันก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่าเดี๋ยวพี่มดจะขึ้นหน้าจอให้ดูด้วยนะคะ มันจะเป็น Immigrant Visa Prioritization เป็นข้อมูลที่ทางสถานทูต ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยชี้แจงเกี่ยวกับการจัดลำดับ ความสำคัญของวีซ่าถาวร ที่เขาต้องการที่จะเคลียร์ backlog นะคะ ที่ทุกคนเนี่ย รู้กันอยู่แล้วนะคะว่ามันมีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วและสถานทูตเนี่ยก็ปิดไปนู่นนะ4-5 เดือนทำให้มีเคส ค้างค้างที่เราเรียกว่า backlog นะจ๊ะ ซึ่งตามสถิติจาก NVC เนี่ยนะคะ เขาบอกเอาไว้เลยนะคะว่าเมื่อเดือนธันวาคมปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันมีเขาเรียกว่าเป็น เคสที่ สามารถคือเป็นเขาเรียกว่าเคสที่ qualified document เนี่ยคือเอกสารหลักฐานเรียบร้อยแล้ว และรอการสัมภาษณ์อยู่เนี่ยประมาณ 400,000 เกือบ 500,000 กว่าเคสนะคะ ที่รอการสัมภาษณ์ที่เราจะเรียกว่าเคส at NVC นะคะ ที่ ready to interview นั่นแหละจ้ะ แต่ทีนี้เนี่ยพอสถานทูตปิดไปแล้วประกอบกับก็มี เขาเรียกว่า มีทรัมป์อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็เซ็น executive order มา แล้วก็มีวีซ่าแบนทำให้เกิดการระงับการออกวีซ่าหลายประเภทเนี่ยนะจ๊ะ แล้วไอ้ วีซ่าแบนตัวนี้มันก็เพิ่งจะถูกยกเลิกไปโดยประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อ ปลายเดือน มีนาคม 2021 ที่ผ่านมานี้นะคะ เพราะฉะนั้น มันหลายเดือนมากค่ะทุกคน มันก็เลยทำให้มีวีซ่าค้างแบบเป็นเกือบ 500,000 เคสนะคะ ซึ่งตอนนี้สถานฑูตอเมริกาก็กำลังที่จะเร่งรีบเคลียร์ backlog ตัวนี้นะคะ เขาก็เลยมาจัด ลำดับความสำคัญว่าใครควรจะได้คิวสัมภาษณ์วีซ่าถาวรก่อน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันจ้ะ ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้จัดลำดับความสำคัญของวีซ่าถาวรออกเป็น 4 category นะคะ ก็จะเรียงลำดับความสำคัญไป 1 2 3 4 ที่เขาจะเรียกเป็น Tier 1 Tier 2 Tier 3 Tier 4 นะจ๊ะ โดยที่ไอ้ Tier 1 เนี่ยนะจ๊ะเขาจะให้คิวสัมภาษณ์กับ วีซ่าของเด็กที่จะ aging out aging out ก็คือว่าเป็นวีซ่าที่พ่อแม่เนี่ยขอให้ลูกที่อายุอยู่ในช่วงแบบ 20 แล้วก็กำลังจะแบบว่าไปถึง 21 เนี่ยนะคะ มันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่มันจะสั้นมาก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเร่งสัมภาษณ์วีซ่าแล้วก็ออกวีซ่าให้กับกลุ่ม น้องๆรุ่นนี้ที่จะ aging out นะคะ แล้วก็รวมไปถึงวีซ่าบุตรบุญธรรม adoption ต่างๆด้วยนะคะ ก็จะเป็นเขาก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับที่ 1 นะคะ อ่ะต่อมาก็จะเป็น Tier 2 นะคะ ก็จะเป็น Immediate Relative Visa Fiancé หรือวีซ่าคู่หมั้นนั่นเองนะคะ คือวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยโดนเขาเรียกว่า โดนผลักไปข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นประมาณแบบเป็น 9 เดือนหรือประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้รับการสัมภาษณ์เลย ก็จะมีวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยค้างอยู่นานมากนะคะ และ Category ที่ 2 หรือความที่เขาจัดลำดับความสำคัญเป็นอันดับที่ 2 เนี่ยก็คือจะเป็น returning resident visa นะจ๊ะ โดยที่ returning resident visa เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของคนที่เคยถือใบเขียวได้ใบเขียวอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยออกไปอยู่นอกประเทศสหรัฐอเมริกาแบบเกิน 1 ปีขึ้นไป แล้วก็ทำให้ใบเขียวเนี่ยขาดอายุ คุณก็จำเป็นที่จะต้องขอวีซ่าตัวนี้กลับเข้ามาใหม่ แล้วก็สัมภาษณ์วีซ่าตัวนี้นะ หรือเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น SB1 Visa นะคะ ไอตัว Returning Resident Visa ตัวนี้นะจ๊ะ ก็จะอยู่ใน tier ที่ 2 นะคะ ต่อมาก็จะเป็น tier 3 นะคะ ก็คือลำดับที่ 3 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Family Preference Immigrant Visa อันนี้เนี่ยก็จะไปอยู่ในส่วนของวีซ่า ลูก หรือว่าเป็นพี่น้องนะจ๊ะ คือไอ้ Family Preference Visa เนี่ย อย่างที่เรารู้กันแล้วเนี่ย มันก็จะมี F1 F2 F3 F4 ต่างๆ ลำดับกันไป ก็ยกตัวอย่างเช่น ลูกของ US citizen หรือว่าลูกหรือว่า ลูกหรือว่าคู่สมรสของคนที่ถือใบเขียว และต่อมาก็จะมี ลูกของคนที่เรียกว่า aging out คือแบบอายุเกิน 21 ปีไปแล้วนะคะของ US citizen และต่อมาก็จะมีเป็นลักษณะ F4 ก็จะเป็นใบเขียวที่ พี่น้องขอให้กันเนี่ยนะจ๊ะ และวีซ่าอีกประเภทหนึ่งนะคะที่จัดอยู่ใน Tier 3 หรือลำดับที่ 3 เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น วีซ่าถาวรชนิดพิเศษบางประเภทนะคะ ที่เขาจะออกให้กับเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐที่อยู่ต่างประเทศนะคะ และต่อมาก็คือเขาเรียกว่า Tier 4 หรือว่า Priority สุดท้ายเนี่ยนะจ๊ะ ก็จะเป็นวีซ่าถาวรที่ เป็น employment based visa หรือวีซ่าทำงาน ไม่ว่าจะเป็น EB ทั้งหลายแหล่แล้วก็เป็น L เป็น O แบบนี้นะจ๊ะ ที่จะมาทำงานในประเทศสหรัฐอเมริกาถาวรเนี่ยนะจ๊ะ และรวมไปถึง Diversity Visa ด้วยเช่นกัน หรือ Green Card Lottery นั่นเองนะคะ ก็ถูกจัดลำดับอยู่ในลำดับที่ 4 หรือลำดับสุดท้ายนั่นเองนะจ๊ะ คือก็มีหลายคนก็เป็นที่น้อยอกน้อยใจถกเถียงกันในกลุ่มของ Green Card Lottery นะคะว่า เพราะว่าเนื่องจาก Diversity Visa Green Card Lottery เนี่ย เขาจะมีช่วงเวลา Fiscal Year ในการออกวีซ่าแค่ 1 ปีเท่านั้น เขามี timeline มี deadline คือวันที่ 30 กันยายนของทุกปีเนี่ยนะคะ อ่ะ พ่อแม่พี่น้องหลายคนเนี่ยก็รอลุ้นกันมากๆ แล้วก็มีความหวังมากๆกับวีซ่าลอตเตอรี่นะจ๊ะ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่า ต้องทำใจนะ ถ้าเกิดว่า คือทางตามตัวบทกฎหมายของ Diversity Visa แล้วเนี่ย ตั้งแต่แรกสุดแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้การันตีนะว่า ทุกคนจะได้วีซ่าตัวนี้ และใครก็ตามที่ได้รับเลือกแล้ว หรือเรียกว่าเป็น DV Selectees เนี่ยนะคะ ก็ มันก็ไม่ได้การันตีว่าพอได้รับเลือกแล้วเนี่ยคุณจะได้ Green Card นะคะ เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกทุกคนจะต้องทำใจด้วยนะจ๊ะ ว่า นอกจาก deadline แล้ว นอกจาก IQ นอกจากโควตาที่เราแบบว่าจะต้องรอคิวตามหมายเลข number ให้เรียกสัมภาษณ์ปุ๊บนู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็จะมีตัวแปรแล้วมันก็จะมีแบบว่า ปัจจัยหลายข้อเข้ามาเกี่ยวข้องมาก ๆ เนื่องจากว่า ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ในตัวบทกฎหมาย แล้วก็เขียนใน DV instruction แบบชัดเจนมากเลยอะว่าเขาไม่การันตีนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีoption อีกทางหนึ่งพ่อแม่พี่น้องหลายคนรู้เรื่องแล้วแหละ เพราะว่าพี่มดเคยแชร์แล้วแหละว่า ก็จะมีการฟ้องร้องมีทนายรับจ้างทำเคสให้กับ DV Lottery หลาย ๆ ท่านนะคะ ถ้าใครที่สามารถที่จะ sign up เพื่อที่จะเรียกว่าไปเป็นลูกความของทนายเนี่ย มันก็สามารถที่จะเพิ่มโอกาสให้คุณน่ะได้ไปต่อสูงขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่มีอะไรการันตีจนกว่า คุณจะได้วีซ่ามาอยู่ในมือของคุณเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รอคิวสัมภาษณ์มานานมากแล้วนะคะ เราต้องการอยากที่จะเช็ค case status ของตัวเองก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ พี่มดขึ้นตัวหนังสือเอาไว้ให้ คือกดเข้าไปเช็ค case status ของตัวเองนะคะว่าไปถึงไหนแล้ว และถ้าเกิดว่าคุณกดไปแล้ว เรียกว่าเช็คแล้วเนี่ยเจอขึ้นมาว่าเคสเรา at NVC at NVC เนี่ย บางคนก็บอกมัน at NVC นานแล้วนะพี่ เราจะทำยังไงต่อ โอเค ถ้าเกิดว่าเคสของคุณอยู่ที่ at NVC หรือว่า อยู่ที่ National Visa Center นานแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะไปติดต่อสอบถามหรือติดตามกับ NVC ได้เช่นกันนะคะ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะคะว่าติดต่อ NVC ทำอย่างไรนะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะทุกคนในคลิปนี้นะ พี่มดลงรายละเอียดเอาไว้ให้เยอะมากๆแล้วนะจ๊ะอ่ะและขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของคนที่เป็นผู้โชคดีได้ DV Lottery นะคะ DV Lottery เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเช็คเคสของคุณเข้าไปแล้วมันขึ้นว่า at NVC เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับ NVC นะคะ มันเป็น คือ NVC ของคุณเนี่ยมันคือ KCC เพราะว่า KCC เนี่ยไอ้ Kentucky Consular Center มันจะเป็นหน่วยงานสำหรับ process DV Lottery อย่างเดียวเท่านั้น คุณไม่จำเป็นที่จะต้องติดต่อ NVC เพราะเขาจะไม่รู้เรื่อง คุณจะต้องติดต่อ KCC นะจ๊ะ ถ้าอยากจะรู้เรื่องอะไรสอบติดต่อสอบถามอะไรเกี่ยวกับเคส DV Lottery ของคุณก็ติดต่อ ติดต่อไปที่อีเมลนี้ค่ะ ทวงถามเคสนะคะ ก็คือเนี่ยติดต่อไปที่อีเมลนี้นะจ๊ะอ่ะแล้วอย่างบางคนเนี่ยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยถึงคิวมานานแล้ว แล้วก็เมื่อไหร่จะได้คิวสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาเนี่ยก็สามารถที่จะอีเมลติดต่อสอบถามไปที่สถานทูตอเมริกาในประเทศไทยได้เลยก็คือ US Embassy Bangkok นะจ๊ะติดต่อทวงถามเขาไปเลยค่ะว่าเมื่อไหร่เคสฉันจะได้สัมภาษณ์นะจ๊ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ ข่าวสารข้อมูลแล้วก็ไอเดียที่เพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะอ่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ได้วีซ่าเข้ามาในอเมริกาสมใจนึกนะจ๊ะก็ทำใจร่มๆทำใจสบายๆยังไงมันก็ต้องถึงคิวเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องDV ชาว DV Lottery เนี่ยพี่มดเคยแชร์ไปแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจ้างทนายทำเคสให้คุณเนี่ยโอกาสที่คุณจะมีสิทธิ์ได้สัมภาษณ์เนี่ยมันก็สูงขึ้นนะถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้วีซ่าหรือไม่ก็ตามแต่อย่างน้อยคุณก็เพิ่มโอกาสให้ตัวเองนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาว DV Lottery เช่นกันจ้ะ โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายเลยนะจ๊ะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย